ติเตมูเอาเลี้ยงล่องจะมู
สวัสดีค่ะสวัสดีแฟนคลับ
เริ่มตั้งปวด
FC ทุกคนทุกท่านนะคะ
จานตู่
วันนี้มาพบกับเราในช่องกวยอาเจียงพายแก้วพายสักใบค่ะ วันนี้พามาดู หัวหน้าทีมนะคะ หนุ่มหล่อ
ตอนนี้กำลังแต่งโตอยู่
พ่อพายหนุ่มเสกค่ะ
แต่งตัว
แต่งตัวอย่างหล่อเลย
กำลังแต่งโตอยู่
ควานยังไม่แต่งนะคะ ตอนนี้ ช้างแต่งตัวแล้วหล่อแล้ว พามาดูความหล่อของพ่อใหญ่นะคะ พ่อหนุ่มเสก วันนี้เราก็จะไปแห่อะไรคะคุณตา
แห่พระ
แห่พระนะคะ ดูชุดนะคะ แต่งองค์ทรงเครื่อง โอ้ความยาวของงา
ไม่เห็นเลยครับ ไม่เห็นมุกเลยครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ช่องไอแฟนคลับ FC ของ พลายแก้วศักใบบ่
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เอาความหล่อของพ่อพลายหนุ่มเสกมาฝากนะคะเนี่ย โอ้ควานก็หล่อนะคะ
เสือมาใส่แน่
ควานก็ยังหล่อ ช้างก็หล่อนะคะ
ช้างรอไปเอ้ยควานรอไปหมดครับเหลือแต่ขี้เล รอไปหมดแล้ว
ยังหล่อค่ะ ยังหล่อค่ะ
อุ้ย พี่ตากินเลยเว้ย เฮ้ยนะคำเธอกาเลย นะใหญ่
วันนี้แห่ช่วงบ่ายนะคะ
คำเธอนะคำเธอว่าไป
เก็บภาพ หลัง
นะ
ยายกันให้บึ้
เฟรมมาฝากก่อน
ขึ้นเลยยาย
กด
เฮ้ย
โอ้
แกบึ้ปะดอกทางน้อง
เป็นบุญบารมีของช้างพลายทั้งหมด7เชือกนะคะ
หมอ เฮ้ยไรวิ่งลูกน้อยเจ้าบ่าวเจ้า
เอ๊
โอ้
สาวกี้ดิ
จะเบากี่
แต่งตัวแล้วนะคะนี่
ทำหน้าที่ให้คุณผัวก่อน
พ่อควานของเราก็ใส่เสื้อสีขาวนะคะร่วมงานบุญ
ผู้อายุ
ฮะ
นี่ ชุดสีแดงนะคะ
เต้
ดูงาก็ใส่เป็น
เต้โป้ไอ้ หมทำหน้าที่ไอ้คุณได้สั้น
สีทอง
กัน
คุณแม่บ้านก็แต่งตัวให้นะคะ ช่วยกัน แต่งองค์ทรงเครื่อง เวลาไปแห่งานก็ จะแต่งประมาณนี้นะคะ ท่านใดที่สนใจช้างแห่งานก็มาติดต่อ
อานม
ทีมงานหนุ่มเสกได้นะคะ คุณพ่อเหมา ยินดีรับใช้นะคะ
เราไปจ้าด้วยเฮ้ยเราจ้าน่ะแน่เฮ้ยนี่นะจ้าเขา4 โมง
ทางนู้นก็เป็นแม่ขาวนะคะแม่ขาว เตรียมตัวกันไปช่วยแห่ มีผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ
พระ
นำพระอะไรคะคุณตา
พระปางนาคปก
พระปางนาคปกนะคะ
เป็นของ มูลนิธิ กรมศาสนาของ
อ๋อ
น่าจะเป็นทวีปเอเชีย
ค่ะ ใจบุญนะคะ เอามาทอดถวายแก่ วัดที่หมู่บ้านของเรานะคะ ชื่อ บ้านพลเงินนะคะ ตำบลท่าม่วง อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ ก็ วันนี้ เรามาร่วมงานนะคะ ช่องพลายแก้วพลายศักใบ นำช้างมาร่วมงาน
โชว์เก่านะครับโชว์เก่าครับ
แห่พระนะคะ มีท่านผู้ใจบุญนะคะ นำพระมาถวายนี่นะคะ พระปางนาคปก เราทีมงานสายบุญมาช่วยนะคะ ช้างติดเชือก ก็จะมี นำทีมโดยพ่อหนุ่มเสก พ่อทัพไทยนะคะ พ่อทองคำ พ่อ ทองเงิน พี่พายแก้วนะคะ พี่โอเล่ แล้วก็ขวัญเมืองนะคะ ตอนนี้ก็รอ แห่ กินอาหารรอกันก่อนนะคะ เป็นอ้อย นะคะ ส่วนนู้นก็เป็น สีทับไทยนะคะ มากันทั้งหมด7เชือก ช้างพลาย7เชือก มีแต่รอๆเลยนะคะ
ใจเย็นๆมาแล้ว
นะคะ คณะสายบุญก็จะใส่เสื้อกันสีชมพู ขอบคุณนะคะ ที่ นำพระมาถวายแก่วัดของเรานะคะ เดี๋ยวจะเก็บภาพสวยๆมาฝาก FC ทุกท่านได้รับชม นี่เป็นพระนะคะ เป็นพระ ปางนาคปกนะคะ ช่องคุยอาเจียงขออนุโมทนาสาธุบุญนะคะ พระปางนาคปก ขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ทำกิจการงานใดก็เจริญรุ่งเรืองค่ะ นี่คือคณะสายบุญนะคะ เริ่มจะขึ้นนั่งช้างเพื่อ เตรียมตัวเดินทางแห่พระ เริ่มต้นขบวนที่โรงเรียน บ้านสำโรงพิมานนะคะ นี่คือพ่อทองคำ รับไทยไปแล้วนะคะ 1เชือกนี่คือเชือกที่2พ่อใหญ่ทองคำนะคะ เชือกที่3พี่โอเล่นะคะ พี่โอเล่ พี่พายโอเล่นะคะ แขกที่ขึ้นไปคือคณะสายบุญนะคะ ที่มา ร่วม ทอดถวาย
กระจ้องให้เพิ่น
องค์พระนะคะ ที่
รถเพิ่น
พักสงฆ์ป่าหนองพยอม วันนี้ พามาชม ความหล่อของสายบุญนะคะ ใช่ค่ะ ช่องกวยอาเจียง ค่ะ นี่คือช่องพ่อโอเล่นะคะ
เจียงครับปีละ100เอาไว้ทำไมครับให้หน่อยครับ ให้หน่อย เอาเล่เอาเล่
นี่คือคณะสายบุญนะคะ พระอาจารย์ป้อนกล้วยให้กับ พี่โอเล่นะคะ
ความหมายทั้งนั้นเลย
เชือกต่อมานะคะ ที่ขวัญเมือง พี่ขวัญเมืองนะคะ วันนี้มีช้างมากันทั้งหมด7เชือก บรรทุก ของท่านนะคะ เชือกละ2ท่าน นี่คือพ่อใหญ่ทองเงินนะคะ พ่อใหญ่ทองเงิน
อาจารย์ลงเดินมาเลย
พี่แก้วของเราอายุน้อย ที่สุดนะคะ ก็ จะเดินเป็นเชือก ที่7นะคะ ไล่ตามอายุนะคะ ไล่ตามความหล่อ ของเราอายุน้อย เขาบอกว่าให้ เดินตามผู้ใหญ่นะคะ
สร้างอยู่หมู่บ้านสร้างเลย
เดินตามผู้ใหญ่ นี่คือพ่อใหญ่ทองเงินนะคะ ช้างของเราทั้ง7เชือกนี้เป็นช้างในหมู่บ้านเดียวกันนะคะ เราอยู่หมู่บ้านโพนเงิน นะคะ ขึ้นอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์แต่ว่าช้างของเรานี้ ไปเข้าโครงการนะคะ โครงการโคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์ ยามมีงานนะคะ แล้วก็ มาช่วยกัน แห่งานนะคะ อ๋อ นี่คือพ่อทองเงินนะคะ หล่อกันทั้งนั้นเลย นี่คือ น้องเล็กนะคะพายแก้ว พี่พายแก้ว พี่พายแก้วของเรานะคะ ความหล่อนะคะ อายุ 16 ปี พระเอกช่องของเรา งาก็จะยาวตามขนาดของอายุ ของช้างนะคะ ขึ้นไปแล้วนะคะ เป็นท่านแม่ชีนะคะ ท่านสายบุญ นะคะ นี่คือพ่อพลายแก้ว ก็จะเดินกันไปถึง วัดป่าหนองพยอมนะคะ ไปแล้วค่ะพี่พลายแก้วกับควานไม้ ค่ะ ตอนนี้ ช้างมาพร้อมหน้ากันแล้วนะคะทั้งหมด7เชือก
โอ้นักเรียนนี่โห
มีแต่ช้างงาสวยๆเลยนะคะ
อ้าวนี่หนุ่มเสกกำลังจะตั้งขบวน
หนุ่มเสกนะคะพ่อใหญ่หนุ่มเสก พ่อสีทับไทย พี่แก้วของเราอายุน้อยนะคะ งาสั้นกว่าเพื่อนต้องอยู่หลัง ขอบคุณคณะสายบุญนะคะ ที่มา ทอดพระให้กับวัดของเรา ชุดนะคะเป็นชุดสีแดง ทีมงานช้างวัฒนธรรมนะคะ
ช้างหลบก่อนนะคะเพราะว่าจะเอารถพระนะ รถพระ
นี่คือ รถพระนะคะ รถบรรทุกพระ ทะเบียนนะคะ
ทะเบียนนะส่งทะเบียนด้วย
เผื่อใครจะ มีโชคนะคะ
โอ้สวยงามมากค่ะ
พระปางนาคปก เด็กนักเรียนเตรียมขบวนนะคะ เริ่มเดินกันแล้วนะคะ นำทีมโดยพ่อใหญ่หนุ่มเสกนะคะ นี่เลย พ่อสีทับไทย พ่อโอเล่นะคะ พ่อทองเงิน คณะสายบุญนะคะ พี่พายแก้ว พี่แซมสันนะคะ พี่ทองคำ เป็นกำลังใจให้ชาวช้างของเราด้วยนะคะ ค่ะ นี่เดินมาถึงครึ่งทางแล้วนะคะ นี่คือ รถบรรทุกพระนะคะทะเบียน เผื่อใครจะไว้เสี่ยงโชคงวดนี้นะคะ 896996โอ้โหเลขสวยมากเลยนะคะ นี่ก็จะเริ่มตั้ง ค่ะ นี่เป็นคณะ
อ๋อ เขาขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณเนาะได้กล้วย
สายบุญนะคะ
ได้กล้วยด้วย สาธุ โครงการใส่บาตรช้างเนาะใส่บาตรหลวงพ่อนั่งบนช้างของวัดเราก็กำลังรณรงค์ อ๋อได้รับรางวัลเนาะ สาธุสาธุ ให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อ สร้างแสนรูป ทุกเชือกเนาะ ขอให้โชคดีเป็นที่รักที่นิยม ของชน ทั้งควรช้างทั้งลูกหลานควรช้างนะ